คืออยู่ไสเดี๋ยวนี้ บ่บ่ไป
สวัสดีผู้ชมทางช่อง Kpump Channel ครับผม มาพบกันใบงานที่สามนะครับ แบบรูปความสัมพันธ์นะครับผม ใบงานที่สามนะครับผม
ปีเลย เขาก็เลยว่าเอา
วันนี้ก็คือมาวิเคราะห์
เอา
แบบรูปและสังเกตความสัมพันธ์นะครับ แล้วตอบคำถามต่อไปนี้ครับผม เขาจะมี ความสัมพันธ์นะครับ แบบรูปให้นะครับ เป็นตัวเลขนะครับผม
จังได
มาดูกันครับ
สองพอจบปี
มาดูนะครับผม ลำดับที่หนึ่งนะครับผม
อืมบ่มี
มันจะได้ออกมาคำตอบก็คือห้านะครับ เห็นไหมครับ คือห้าครับ
ตอนสี่เทื่อ
รูปแบบของมันก็คือจะ สี่คูณหนึ่งครับ
ขอบคุณค่ะ
สี่คูณหนึ่งแล้วก็ไปบวกหนึ่งก็จะได้ห้าครับ
เอาแล้วบาดนี้คุยอยู่ นั่น ของเขาน่ะเบิกเท่ากันหมดเลย
ลำดับที่สองนี่จะเป็นสี่คูณสอง
รายงาน
ลำดับที่สามจะเป็นสี่คูณสาม ลำดับที่สี่ก็เป็นสี่คูณสี่ เขาบอกว่าหาลำดับที่แปดนะครับ ก็ต้องสี่คูณแปดครับ ตัวนี้มันจะตรงกันครับ
ตอนคนรายงานเนี่ย
จะได้ สี่คูณแปด
หอยรายงาน
บวกหนึ่ง
มันเท่ากันไม่เท่ากันก็คือสงสัยว่า
เท่ากับ สามแปดสี่แปดสามสอง สามสาม ลำดับที่สิบเก้าคือสี่ คูณสิบเก้า บวกหนึ่ง สี่เก้าสามหกสามเจ็ด ทดสาม สี่หนึ่งสี่ บวกอีกสามเป็นเจ็ด จำนวนที่สี่สิบเอ็ด สี่คูณ สี่สิบเอ็ด บวกหนึ่ง เท่ากับสี่คูณหนึ่งเป็น สี่บวกหนึ่งเป็นห้า สี่สี่สิบหก ร้อยหกสิบห้าครับ ทีนี้จงหาลำดับที่ n ก็สี่คูณ n ครับผม บวกหนึ่ง ก็จะได้เท่ากับ สี่ n บวกหนึ่งครับ ข้อ สุดท้ายครับ สองร้อยเก้า เป็นลำดับที่เท่าไหร่ แล้วก็เอา สี่ ครับ คูณ n ตัวนี้เราไม่รู้นะครับ เขาถามว่าลำดับที่เท่าไหร่ ตัวนี้จะเป็นลำดับครับ สี่คูณ n บวกหนึ่งครับ เท่ากับ สองร้อยเก้านี่ ก็จะได้ สี่ n บวกหนึ่งครับ สองร้อยเก้า ต่อมาก็จะได้ สี่ n เท่ากับ สองร้อยแปด เพราะเราย้ายหนึ่งไปลบนะครับ จะได้ n เท่ากับ สองร้อยแปด ส่วน สี่ ตอบนะครับทีนี้ n เท่ากับ ห้าสิบสองครับ ตอบครับ เป็นลำดับที่ ห้าสิบสอง เสร็จไปเรียบร้อยครับ ตอนนี้เรามาดูตัวต่อไปครับ เฟิร์สนี่นะครับ เห็นไหมครับผม เชฟใครยังไม่เห็นขยายให้ดูครับผม นี่ โอเคครับ เรามาดูข้อต่อไปครับ พิจารณาความสัมพันธ์ระหว่างรูปและความยาวรูปตามที่กำหนดให้ แล้วตอบคำถามต่อไปนี้ รูปที่หนึ่งก็มีหนึ่งบล็อกครับ รูปที่สองก็มีสี่บล็อกก็คือสองคูณสองครับ กว้างคูณยาว เห็นไหมครับ หนึ่งบล็อก หนึ่งบล็อกก็หนึ่งคูณหนึ่ง อันนี้ก็สองคูณสองครับ ตัวนี้ก็สามคูณสามครับ ตัวนี้ก็สี่คูณสี่ครับ ไปเรื่อยๆจนถึง n ครับ ก็ n คูณ n เอามาดูครับผม รูปที่แปดมีความยาวกี่หน่วย ความยาวรอบรูปกี่หน่วย อันดับแรกเราก็ต้องหาลำดับที่แปด แปดก็แปดคูณสี่ครับ แปดคูณสี่ เท่ากับสามสิบสองครับ พอจะมีแปดบล็อกใช่ไหมครับมันก็จะมี ต่อลงมานี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด มานี่ก็จะเป็นแปดครับ รอบรูปแปดก็มีสี่ด้านก็คูณสี่ครับ สรุปสูตรนี้ก็คือ n คูณ สี่ครับ มันบอกว่ายี่สิบเอ็ดก็ยี่สิบเอ็ดคูณสี่ครับ ข้อสอง ก็จะได้แปดสิบสี่หน่วย รูปที่สี่สิบสี่ก็เอาสี่สิบสี่คูณสี่ครับ สี่สี่สิบหก สี่สี่สิบหกสิบเจ็ดครับ รูปที่ n ก็ n คูณสี่ครับ ก็จะได้ สี่ n ครับ รูปที่มีความยาวรอบรูปเท่ากับตัวนี้ให้หา n นะครับ ก็คือ n คูณสี่ เท่ากับ สองร้อยสี่สิบครับ ก็จะได้ n เท่ากับสองร้อยสี่สิบ ส่วนสี่ครับ n เท่ากับหกสิบครับ ดังนั้นตอบครับ เป็นรูปที่ หกสิบครับ เรียบร้อยครับผม จบลงไปแล้วครับ นี่นะครับ รูปแบบของตัวนี้คือ n n คูณสี่ครับ ตัวนี้เป็น n ตัวนี้คือ n ครับ n คูณสี่ครับ รูปแบบตัวนี้